กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง เจ เจ วี อาร์ Channel ช่องนี้อยากสอนนะอยากสอนรำนะตอนนี้ผมก็เพิ่งฝึกอยู่เหมือนกันนะครับ ไปดูคนอื่นสอนหลายคนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะครับ ว่าเราต้องรำกันยังไงบ้างนะ ขั้นตอนแรกเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ไปจ้วงธรรมดาก่อนนะลองฝึกก่อนนะ skill ให้เรารู้ skill นะเขาเปิดไปเอามาตานะไอ้ cooldown นะแบบนี้นะขั้นตอนแรก แบบนี้นะให้เราชินกับดอกก่อนนะ เนี่ยลองทำแบบนี้ก่อน ไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะอะไรแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วก็ลองใช้ skill สองครับ แบบ ลองใช้ว่าเวลานี้พุ่งไปก็กด skill สองไปทางไหน เลื่อนทิศทางไปทางไหนอะไรแบบนี้นะเลื่อนทิศ เลื่อนทิศทางไปที่ดอกอยู่นะครับ เราก็จะต้องเล็งให้ดีๆนะดีนะ นี่นะเล็งไปทางซ้ายเห็นมือผมไหมเล็งไปทางขวาที่ดอกอยู่นะครับ แล้วเรามาดู passive เอ้ยเรามาดู ulti ของมันนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็ทำแบบนี้เลย แต่เราต้องรำให้มันเร็วๆแล้วถ้าเรารำช้ามันก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะที่ผมทำนะแต่ผมจะลองโชว์รำแบบเร็วๆให้ดูนะครับ ผมนี่ผมเพิ่งฝึกนะไม่กี่วันเลย หืม ผมเพิ่งฝึกได้วันเดียวมั้งครับลองรำไม่ค่อยเป็นอยู่นะ มัน <coughs> เวลาผมรำอะครับผมจะชอบกด skill สองไม่ค่อยโดนนะเพื่อนๆลองสังเกตในคลิปนะ ผมจะแทบกด skill สองไม่ค่อยโดนนะมันจะต้องเป็นเนี่ยมันจะไม่กด skill สองเลยแหละมันกดถ้าถามว่ากดยากไหมก็ไม่ค่อยยากครับ เนี่ยกด skill สองส่วนมากจะไม่ค่อยโดนนะ ต้องกดทุกครั้งนะครับแบบเนี้ย ทำช้าๆก็ได้นะครับไม่ต้องรีบ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ทุกคนต้องทำช้าๆครับถ้าเป็นคนฝึกใหม่ๆแบบผมนะ ไม่งั้นเราจะกดไม่โดนนะเราจะงัดศัตรูขึ้นอะไรแบบนี้ เออนี่ไงแบบนี้ โอเคครับประมาณนี้นะถ้าใครรำเร็วแบบรำก๊อตๆก็ประมาณนี้นะ ulti มันจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องห่วง เออใครอยากเห็นผมรำแบบเร็วบ้างนะมา เนี่ยเราไม่ค่อยคล่องนะเพราะเพิ่งฝึกมาวันหนึ่งวันเองนะ ตัวนี้ผมก็เพิ่งเพิ่งจะซื้อมาเองนะ งงๆอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามีทริคดีๆกว่านี้ก็คอมเมนต์ล่างคลิปได้เลยนะครับว่า ฟอเรน ฟอเรน กำลังฝึกอยู่นะใครที่บอกเทคนิคดีๆอะไรให้ผม บอก <coughs> บอกได้นะครับคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ มาเป็นกำลังใจให้ผมรำด้วยนะเพราะผมเพิ่งจะฝึกรำเองนะ อย่าว่าผมนะครับ ว่าไปกันได้นะแต่ เพราะว่าผมเพิ่งฝึกนะฝึกได้แค่วันเดียวเองนะอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ผมก็รู้เทคนิคการเล่นอยู่นะ ว่าผมไปดูใน TikTok มานะครับว่าเขาต้องเล่นกันแบบนี้ ว่าเดี๋ยวหนึ่งนะ แล้วแต่นะว่าใครจะไปดอกทางไหนนะอันนี้แล้วแต่ตามสไตล์เราเลยนะครับ นี่แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าคุณจะไปทางนี้ก็ได้นะ นี่ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย